มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานไก่ทอดเกาหลีที่ร้าน Bonchon สาขา เอ็ม บี เค ชั้น เจ็ด สำหรับเมนูแนะนำในช่วงนี้ก็จะเป็น Bonchon หม้อไฟเกาหลี หมูทอด Bonchon pork chop ชุดหมูทอด ปิ้งย่างหมูเนื้อ หรือจะทานไก่ทอดแบบดั้งเดิมก็มีให้เลือก สำหรับเมนูที่เราสั่งก็จะเป็นซุปกิมจิบวกเต้าหู้ไข่ ซุปกิมจิมาในหม้อร้อน เมนูที่ต้องสั่งคือ Bonchon fry และเราก็สั่งปลาหมึกผัดซอส spicy ชุดเนื้อผัดซอสบูโกกิ นี่ก็จะเป็นไก่ทอดชุด signature ของทางร้าน ในตอนนี้เมนูที่เราสั่งก็มาครบทุกอย่างแล้ว งั้นเรามาลองกินปลาหมึกผัด spicy กัน สำหรับชุดเนื้อผัดซอสก็จะมีเครื่องเคียงให้เจ็ดอย่าง ชิ้นนี้ก็จะเป็นไก่ทอดซอสตัวใหม่คือซอสยางยอง เราทานจนเกือบหมดทุกอย่าง เบ็ดเสร็จมื้อนี้จ่ายไป พันสองร้อย กว่าบาทที่ Bonchon